สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับหลวงพ่อวิชัยแล้วก็วัตถุมงคลหลายคณาจารย์นะครับมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับวันนี้ผมมีเหรียญไพลีพินาศหลวงพ่อวันวัดคลองคูนชุดกรรมการนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับชุดนี้นะครับได้รับวัตถุมงคลทั้งหมดสามองค์นะครับอ่าเป็นชุดที่อยู่ในชุดกรรมการกล่องแบบนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ชมสักครู่นะครับพี่ๆนะ ไพลีพินาศนะครับปราบไพลีนะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับเลขสองสองด้วยนะครับเลขสวยนะพี่นะอ่ะก็จะมียาเขียวยาน้ำเงินนะครับยาขาวแบบนี้เลยนะครับได้รับวัตถุมงคลทั้งหมดนะครับสามองค์นะครับอ่าด้านหลังก็จะมีตะกรุดมหาชนวนนะครับพี่นะตะกรุดมหาชนวนหลังก็จะเป็นหลังนะครับอ่าหลังยักษ์ทศกัณฐ์แบบนี้เลยนะครับสวยนะพี่นะองค์นี้นะครับอ่าเป็นนะครับเนื้อนะครับทองแดงแบบนี้นะครับทองแดงกรรมการนะครับลงยานะพี่นะเลขสองสองนะครับเลขสวยเลยนะครับปีห้าแปดนะครับองค์นี้นะครับเป็นยาเขียวนะครับอ่าองค์นี้เป็นยาเขียวครับอ่าแล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นยาน้ำเงินนะครับพี่นะอ่ายาน้ำเงินเลขสองสองเลขเดียวกันนะครับเพราะว่าอยู่ในชุดกรรมการซีนเดิมๆจากวัดนะพี่นะ อ่าซีนเดิมๆจากวัดเลยนะครับเลขสองสองนะครับอ่าองค์นี้นะครับยาน้ำเงินนะครับอ่าแล้วก็ยาขาวนะครับอ่าองค์นี้เป็นลงยาขาวนะพี่นะ ลงยาขาวเลขสองสองนะครับอ่าทั้งหมดสามองค์นี้นะครับเป็นชุดกรรมการนะครับผมแบ่งปันให้นะครับพี่นะ อ่าแบ่งปันให้เลยนะครับทั้งหมดสามองค์เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับสามองค์เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆกรรมการครบแบบนี้นะพี่นะ มาพร้อมกล่องกรรมการเลยนะพี่นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับองค์นี้ครับเป็นพระพิมพ์หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับพิมพ์ปกใบมะขามนะพี่นะได้รับวัตถุมงคลหลายองค์เลยนะครับอ่าได้รับวัตถุมงคลหลายองค์เลยนะครับ อ่าได้ทั้งหมดแปดองค์นะพี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเป็นพิมพ์ปกใบมะขามนะครับออกวัดก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วนะครับ อ่าออกวัดก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วนะพี่นะก็จะมีเป็นพิมพ์เนื้อสีขาวเนื้อว่านนะครับเนื้อใบลานนะครับแล้วก็จะมีพิมพ์เหรียญนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชมสักหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พระผงนะครับหลวงปู่ทวดนะพี่นะเนื้อว่านด้านหลังเขียนว่าวัดห้วยมงคลครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะพี่นะอายุพระผ่านมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีแล้วนะครับองค์นี้สวยเลยนะพี่นะก็จะมีเนื้อว่านเนื้อดำต่างๆครับทั้งหมดสามองค์ถ้าเกิดเป็นรายการพระผงนะครับแล้วก็รายการเหรียญนะพี่นะ อ่ารายการเหรียญมีห้าองค์นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชมสักหนึ่งองค์นะพี่นะด้านหลังก็จะเป็นยันนะแบบนี้ครับขนาดเล็กกระทัดรัดนะพี่นะเด็กห้อยได้นะครับชุดนี้ครับได้รับวัตถุมงคลทั้งหมดแปดองค์นะพี่นะแบ่งให้เลยนะครับเอาไปชุดละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสวยเดิมกล่องครบนะพี่นะ อ่ารายการต่อมาเลยนะครับมาที่ กำแพงลีลานะครับอ่าเป็นลีลากำแพงครับหนึ่งนิ้วนะครับหลวงปู่นามนะพี่นะวัดน้อยชมพูนะพี่นะอ่ารุ่นนี้นะครับ อ่าหลวงปู่นามนะครับอ่าวัดน้อยชมพู่นะครับเกจิจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับรุ่นนี้ครับเป็นนะครับลีลานะพี่นะอ่าพิมพ์กำแพงแบบนี้นะครับหนึ่งนิ้วนะครับเนื้อชานหมากของหลวงปู่นามท่านนะครับรุ่นนี้สวยเลยนะครับหายากมากออกปีห้าสี่นะครับอ่าออกปีห้าสี่ห้าห้าแบบนี้นะพี่นะ อ่ารุ่นนี้ครับหลวงปู่นามนะพี่นะเอาไปชุดละนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะอ่าชุดละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับลีลาหลวงปู่นามนะพี่นะมีทั้งหมดสององค์นะครับ รายการต่อมาครับมาที่ชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการนะพี่นะพญาสุเรนทรชิตนะครับหลวงพ่อหวั่นปีหกสิบนะพี่นะรายการนี้นะครับทันหลวงพ่อหวั่นเสกนะพี่นะหลวงพ่อหวั่นท่านมรณะในปีหกสี่นะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับเป็นเนื้อสำริดชุบเงินนะครับอ่าเนื้อสำริดชุบเงินนะครับอ่าชุบเงินบริสุทธิ์แบบนี้เลยนะครับ อ่าเนื้อนะครับอ่าเป็นเนื้อสำริดชุบเงินอยู่ในชุดกรรมการเลขสองสามเก้านะครับแบ่งให้นะครับชุดละสองร้อยห้าสิบนะพี่นะอ่าองค์ละสองร้อยห้าสิบครับ อ่าองค์ละสองร้อยห้าสิบนะครับผมจะมีสำริดชุบเงินนะครับมีเนื้อทองเหลืองแบบนี้ครับ เนื้อทองเหลืองแบบนี้นะพี่นะเงินทองนาคนะครับ เนื้อทองเหลืองเลขเดียวกันนะครับ เลขนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ องค์นี้เลขสองเจ็ดเก้านะครับ สองเจ็ดเก้าเอาไปสองร้อยห้าสิบเท่ากันนะพี่นะ สองร้อยห้าสิบเท่ากันนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเฉลี่ยให้เลยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ เฉลี่ยแบ่งให้เลยนะครับองค์นี้เลขสองเจ็ดเก้านะครับพญาสุเรนลอยองค์แบบนี้นะพี่นะพญาครุฑลอยองค์นะครับเกี่ยวกับทางด้านมหาอำนาจดีนะพี่นะเกี่ยวกับทางด้านนะครับค้าขายต่างๆเมตตามหานิยมนะพี่นะมีคนรักคนเมตตานะครับ องค์ละสองร้อยห้าสิบนะครับพี่นะ รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับ มาที่รายการนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อหวั่นปีหกสองรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ออกในวาระกฐินปีหกสองและก็ทันหลวงพ่อหวั่นเสกนะครับรุ่นนี้ครับเขาเขาก็จะมีมวลสารครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อหวั่นท่านหลอมลงไปด้วยนะครับ มีมวลสารเก่านะครับหลวงพ่อโพวัดบางหมาเน่ามวลสารเก่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมวลสารเก่าหลวงปู่จันทร์นะครับพี่นะวัดคลองคูนแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเลยนะครับปีหกสองถ้าเกิดเป็นสมเด็จกฐินปีหกหนึ่งตอนนี้ก็หมุนเวียนน้อยแล้วนะครับอองค์นี้เป็นปีหกสองนะครับเป็นแบบเหมือนหลวงพ่อแบบนี้นะพี่นะเหรียญทรงไข่แบ่งให้เหรียญละสองร้อยบาทนะครับแบ่งให้เหรียญละสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับมีรันเลขกำกับชัดเจนด้วยนะครับอ่ารุ่นนี้นะครับ สวยเลยนะครับองค์ละสองร้อยนะครับ อ่ารายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับอ่ามาที่รายการหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ออกวัดสุทัศน์นะพี่นะวันนี้นะครับได้เข้ามาทั้งหมดนะครับประมาณ สองถึงสาม องค์นะครับอ่ารุ่นนี้ครับหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้ออกวัดสุทัศน์ปีห้าห้านะครับเกจิร่วมเสกสามร้อยคณาจารย์นะครับองค์นี้นะครับเลขเก้าหกเก้าด้วยครับเลขสวยนะพี่นะเก้าหน้าหกอ่าเก้าหน้าเก้าหลังหกกลางแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับอ่าผมมียอดมาไม่มากนะครับท่านใดปิดเหรียญแรกนะองค์แรกผมให้องค์นี้ไปละกันนะครับอ่าองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะด้วยนะครับเททองโบราณนะครับนวะโลหะเททองโบราณนี่แบ่งให้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะอ่าองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็ต่อมานะครับเป็นพิมพ์นะครับ อ่าสุนทรีวานีนะครับย้อนยุคนะพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นพิมพ์ย้อนยุคเนื้อนวะโลหะนะครับอ่าเนื้อนวะโลหะเททองโบราณเหมือนกันนะครับออกปีห้าห้านะครับอ่าออกปีห้าห้านะพี่นะครบรอบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปีสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับรุ่นนี้ครับ อ่าองค์นี้พระสุนทรีวานีนี่เกี่ยวกับทางด้านค้าขายนะพี่นะเทพเจ้าแห่งความนะครับสำเร็จต่างๆทุกประการแบบนี้นะครับ ลันเลขกำกับชัดเจนนะครับแบ่งบูชาให้นะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นเนื้อนวะนะพี่นะอ่าเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับองค์นี้นะครับอ่านวะโลหะเททองโบราณนะครับ อ่ารายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับมาที่รายการตะกรุดปลอกกระสุนลูกปืนจานมือหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับปีห้าสามนะพี่นะณตอนนี้ครับรุ่นนี้ครับมีพี่ๆหลายท่านนะครับลงมาถามหานะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับตะกรุดปลอกกระสุนลูกปืนนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับหลวงพ่อหวั่นท่านนะครับใช้เครื่องเจียในการจานนะครับพี่นะอักขระไว้นะครับออกปีห้าสามนะพี่นะยุคต้นๆเลยครับปลอกกระสุนลูกปืนก็เกี่ยวกับทางด้านมหาอุดนะพี่นะคงกระพันต่างๆนะครับพร้อมใส่หลอดพร้อมบูชาเลยนะครับมีลงอยู่ในหน้าหนังสือด้วยนะครับแบ่งให้นะครับดอกละสี่ร้อยห้าสิบบาทละกันนะพี่นะเฉลี่ยให้เลยนะครับดอกละสี่ร้อยห้าสิบครับเริ่มเริ่มหมุนเวียนน้อยแล้วนะพี่นะตะกรุดปลอกกระสุนลูกปืนของหลวงพ่อหวั่นนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่พระชัยหลังช้างนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนะพี่นะพระชัยนะครับหลังพปลนะพี่นะปีสามสิบนะครับพระชัยหลังช้างนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ราคาจับต้องได้นะครับของดีราคาไม่แพงแต่มีเกเยอะนะพี่นะเช่าหาก็ต้องดูตำหนิด้วยนะครับจุดใจตังจุดง่ายๆเลยพี่เราจะเห็นเป็นเส้นขีดอยู่บริเวณด้านหลังพปลด้านบนนะพี่นะจะเห็นเป็นคล้ายๆเป็นบล็อกนะพี่นะจะมีเส้นขีดชัดเจนนะครับเหรียญคมนะพี่นะเหรียญคมขอบตัดชัดเจนแบบนี้นะครับอ่าพปลนะพี่นะอ่าด้านหน้าครับแบบนี้เลยนะครับพัดยศ นะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับพระชัยหลังช้างนี่แบ่งให้นะครับสามร้อยบาทนะพี่นะอ่าเหรียญละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะพี่นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีประสบการณ์มากมายครับปีสามสิบนะครับ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญนะครับนารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่นะวัดหนองบัวครับรุ่นสี่นะครับของดีราคาจับต้องได้นะพี่นะเป็นสภาพผ่านการใช้นะครับราคาน่ารักนะพี่นะราคาแบ่งให้เลยนะครับองค์นี้ครับเป็นเหรียญนารายณ์รุ่นสี่หลวงปู่นะนะครับเจ้าของเดิมนะครับอ่าแปะนะพี่นะแปะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญบาทตาคุดนะครับต่อโค้ดนะของหลวงปู่นะวัดหนองบัวนะครับมาแล้วก็เหรียญหลุดนะพี่นะแล้วก็เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นสภาพสึกผ่านการใช้นะครับ แท้ดูง่ายนะครับรับประกันแท้สากลให้นะพี่นะเป็นสภาพสึกนะครับด้านหลังต่อโค้ดนะชัดเจนแบบนี้นะครับแบ่งให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะอ่าแบ่งให้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับอ่าเนื้อตะกั่วนะพี่นะ อ่ารายการต่อมานะครับเหรียญหลวงปู่เคลือบนะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังนะพี่นะก็จะเป็นหลังอักขระยันไตรสรณคมนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับรุ่นนะครับลูกเทวดานะครับรุ่นนี้ครับหลวงปู่เคลือบวาจาสิทธิ์นะครับพี่นะแห่งจังหวัดนะครับอุทัยธานีทับทันนะพี่นะแบ่งให้ครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะบวกบางๆให้เลยนะครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะสายเหนียวเมืองอุทัยธานีนะครับรุ่นนี้นะครับไม่ทันหลวงปู่เสกนะพี่นะเป็นพระย้อนยุคแต่เกจินะครับลูกศิษย์หลวงปู่นะครับร่วมเสกนะพี่นะอาทิเช่นนะครับหลวงปู่เร่งนะพี่นะ หลวงปู่เร่งวัดดงแขวงวัดดงแขวนนะพี่นะท่านก็มาร่วมเสกให้นะครับลูกศิษย์สายตรงนะครับต่อมาหลวงปู่สุขรุ่นอุดมทรัพย์นะครับรุ่นนี้ครับ ปีห้าหกนะพี่นะเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อทองแดงรมดำนะครับเป็นเหรียญนะครับขนาดเล็กนะพี่นะเขาจะเรียกว่าเหรียญเม็ดกระดุมแบบนี้นะครับอ่าเหรียญเล็กนะพี่นะอ่าด้านหลังครับเป็นหลังกรมหลวงชุมพรนะครับอ่ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ลูกศิษย์อาจารย์แบบนี้นะครับพี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ชมนะครับ ด้านหลังเป็นหลังกรมหลวงชุมพรนะครับออกตรงโดยวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลยนะครับเหรียญนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับเฉลี่ยให้เลยนะพี่นะ เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับเหรียญหลังกรมหลวงชุมพรครับของดีราคาจับต้องได้นะครับ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญหลวงปู่สุขนะครับ เหรียญหลวงปู่สุขปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นนะครับเป็นรุ่นฉลองวิหารวัดศรีวิชัยวัฒนารามนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระแล้วก็เกจิชื่อดังหลายคณาจารย์ร่วมเสกเลยนะครับ เอาไปสองร้อยห้าสิบละกันนะครับพี่นะองค์นี้นะครับ เอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ ด้านหลังสวยนะครับเหรียญหลวงปู่สุขปีสามแปดนะครับอ่าหลังยันใบพัดเลยนะครับเกจิหลายคณาจารย์ร่วมเสกนะครับรุ่นนี้ครับ เกจิหลายคณาจารย์ร่วมเสกนะพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่รายการพระศิวลีนะครับหลวงพ่อพระ วัดโคกดอกไม้ปีห้าเก้านะครับรุ่นนี้ครับศิวลีมหาลาภหลวงพ่อพระพิมพ์ใหญ่จัมโบ้แบบนี้นะครับรุ่นนี้ครับอ่ารุ่นนี้ครับพี่นะหลวงพ่อพระท่านแกะต้นแบบมาจากพิมพ์ของหลวงพ่อกวยครับแล้วก็มีมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยเยอะมากนะครับรุ่นนี้นะพี่นะปีห้าเก้านะครับทันหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ปลุกเสกนะพี่นะหลวงพ่อพระท่านนะครับเป็นศิษย์สายตรงหลวงพ่อกวยครับท่านขึ้นชื่อทางด้านนะครับวิชาการทำนะครับพระผงสายหลวงพ่อกวยมากนะครับท่านก็จะเรียนตำรับตำราสายหลวงพ่อกวยมาเป็นแบบพระผงมหาเสน่ห์แบบนี้นะพี่นะโชคลาภต่างๆนะครับอ่าสวยเลยครับพระศิวลีหลวงพ่อพระรุ่นส่งน้ำนี่แบ่งให้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะมีผสมเกศาหลวงพ่อพระด้วยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่นะสวยเลยนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับแหวกม่านนะครับปีหกสามรุ่นเมตตาสิทธิ์นะครับแหวกม่านองค์นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ เป็นรุ่นล่าสุดละกันนะพี่นะที่มีการจัดสร้างย้อนยุคนะครับปีหกสามที่ออกตรงโดยวัดท่านนะครับเป็นพิมพ์ขัดสมาธินะครับมวลสารเก่าสามเก้านะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ราคายังจับต้องได้นะครับรุ่นนี้นะพี่นะ แหวกม่านย้อนยุคมวลสารเก่าเยอะมากนะครับด้านหลังเป็นหลังแบบเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับแบ่งให้สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ แบ่งให้องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะพี่นะหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลวรวิหารนะครับพระพุทธนะครับศักดิ์สิทธิ์ปรางห้ามญาตินะพี่นะรุ่นนี้นะครับ พระพุทธคู่บ้านคู่เมืองชาวชัยนาทนะพี่นะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับบล็อกผดนะพี่นะองค์นี้นะครับบล็อกผดปีสี่สิบนะครับสวยเลยนะครับแบ่งให้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเกจิหลายคณาจารย์ร่วมเสกครับรุ่นนี้นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะพี่นะ สวยเลยนะครับ รายการต่อมานะครับมาที่มีดหล่อนะครับหัวสิงนะครับสี่นิ้วนะครับรุ่นนี้ครับหลวงปู่อิ่มนะครับวัดทุ่งนาใหม่นะครับเกจิชื่อดังนะครับรุ่นนี้ครับซึ่งนะครับมีดหล่อรุ่นนี้ครับมีพี่ๆหลายท่านถามหานะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนี้ได้เป็นออกเนื้อตะกั่วนะพี่นะได้เป็นเนื้อตะกั่วมาแบ่งปันนะครับหนึ่งเล่มนะครับ อ่ารุ่นนี้ครับมีดหล่อหัวสิงนะครับ มีดหล่อหัวสิงลันเลขกำกับชัดเจนนะครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะพี่นะ แบ่งให้ครับเล่มละสองร้อยนะครับอ่าแบ่งให้เล่มละสองร้อยเท่านั้นนะครับพี่นะ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่รายการของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนรุ่นนะครับอ่าเป็นรุ่นนะครับพระราชทานเพลิงนะครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นล่าสุดนะครับที่ออกในนามวัดเลยนะครับรุ่นนี้นะพี่นะก็เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้วันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับปีหกแปดนะพี่นะรุ่นนี้ครับเพิ่งจำหน่ายหน้าที่ที่วัดนะพี่นะในวาระพิธีพระราชทานเพลิงหลวงพ่อหวั่นนะครับบูชาองค์ละสองร้อยนะครับวันนี้ผมเอามาเฉลี่ยแบ่งให้พี่ละกันนะครับผมได้มาหกองค์นะครับเอาแบบราคาแบ่งปันไปเลยครับพี่ออกวัดสองร้อยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักหนึ่งองค์ละกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ มีรันเลขกำกับสร้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์นะครับรุ่นนี้นะพี่นะแบ่งปันพี่บ้านไกลนะครับ แบ่งปันพี่บ้านไกลให้ได้บูชานะพี่นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดลุ้นให้ชมสักหนึ่งลุ้นนะครับ สร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์นะครับเหรียญเขาก็จะเป็นขอบสตังค์นะพี่นะ เหรียญจะเป็นเหรียญขอบสตางค์นะครับองค์นี้รันเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดด้วยครับเลขสวยนะพี่นะหลังยันใบพัดนะครับหล่อครับเป็นเหรียญหล่อนะครับพี่นะขอบสตังค์นะครับก็จะมีชนวนมวลสารเก่าของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณที่ทันหลวงพ่อหวั่นเสกครับหลอมลงไปด้วยนะครับเหรียญนี้แบ่งให้ครับเหรียญละสองร้อยนะพี่นะราคาบูชาที่วัดเลยนะครับแบ่งปันที่บ้านไกลนะครับให้ได้บูชาเพื่อเป็นที่ระลึกนะพี่นะอ่ารุ่นนี้ครับเอาไปสองร้อยบาทนะพี่นะ อ่าเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญพระราชทานเพลิงนะครับได้มาหกองค์นะครับอ่าได้มาหกองค์นะครับพี่นะ อ่ารายการต่อมานะครับมาที่เหรียญนะครับพี่นะอ่ามาที่เหรียญเม็ดแตงนะครับหลวงพ่อกวยปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับเหรียญเม็ดแตงรุ่นนี้ออกปีห้าสามหลังยันครูนะครับอ่าหลังยันครูครับพี่นะเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับเลี่ยมกรอบแล้วพี่นะอ่างานโบราณเลยนะครับรุ่นนี้ครับ เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ อ่าองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับองค์นี้ด้านหลังมีคราบกาวหน่อยนะพี่นะ อ่าเป็นเกิดมาจากช่างเลี่ยมนะครับ อ่ารายการต่อมาครับมาที่มอนะพี่นะมอปากกาหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปีห้าเก้านะครับทันหลวงพ่อหวั่นเสกนะครับพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นมอกระดูกนะครับฝักกระดูกครับเป็นกระดูกช้างนะพี่นะอ่าเป็นกระดูกช้างนะครับต่อโค้ดนะชัดเจนหลวงพ่อหวั่นชัดเจนครับแบ่งให้เล่มละห้าร้อยนะครับ อ่าแบ่งให้เล่มละห้าร้อยนะพี่นะ อ่ารายการต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อวิชัยนะครับ เหรียญหล่อโบราณรุ่นหนึ่งปีหกสามหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับผมมีนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองนพเก้าแบบนี้ครับสร้างน้อยนะพี่นะทองนพเก้าหล่อโบราณหลวงพ่อวิชัยนะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อท่านนะครับนำชนวนมวลสารเก่าครูบาอาจารย์ท่านหลอมลงไปด้วยนะครับแล้วก็ได้ฉายาว่าหลอมไม่ละลายนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเสกพร้อมกันกับเหรียญมนต์พระการชนะจนนะครับใช้แทนเหรียญมนต์พระการชนะจนได้นะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เสกพร้อมกันนะครับ แบ่งให้นะครับเหรียญนี้ครับเนื้อทองนพเก้านี่เอาไปหกร้อยบาทนะครับ องค์ละหกร้อยนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับเป็นเนื้อสำริดนะพี่นะสำริดแบบปอกผิวนะครับแบบนี้นะครับ สำริดปอกผิวอ่าปอกผิวนะพี่นะปอกผิวกล้องสีเขียวนะครับอ่าหลวงพ่อท่านเมตตาจารย์อักขระให้ด้วยนะครับสร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับแบบนี้เอาไป องค์ละแปดร้อยนะครับแบบนี้เอาไปองค์ละแปดร้อยนะพี่นะ สำริดนะครับแบบปอกผิวนะครับอ่าแบบไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแบบนี้แบบไม่ปอกผิวนะพี่นะอ่าสำริดไม่ปอกผิวนะครับอ่าแล้วก็สำริดปอกผิวก็มีนะครับองค์ละแปดร้อยบาทเหมือนกันนะพี่นะ อ่ารุ่นนี้ครับปอกผิวนี่ผิวเขาก็จะมันวาวนะครับแบบนี้นะพี่นะ อ่าหลวงพ่อท่านเมตตาจารย์ให้นะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะพี่นะ อ่าเกจิสามองค์ครูบูรพาจารย์นะครับรุ่นนี้ครับปีหกสามนะครับ รายการต่อมามาที่นะครับ มาที่พระผงยุคต้นๆเลยครับของนะครับหลวงปู่พิมพ์นะพี่นะวัดพฤกษวรรณนะครับสายหลวงปู่นายศิษย์สายตรงหลวงปู่สุขนะครับรุ่นนี้ครับปีสี่หกนะพี่นะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะหลังยันพุทธอุดนะครับ สายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับหลวงปู่นายท่านนะครับอ่าหลวงปู่พิมพ์นะพี่นะหลวงปู่พิมพ์ท่านนะครับเรียนตำรานะครับหลวงปู่สุขนะครับยันพุทธอุดต่างๆมาจากหลวงปู่นายนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงน้ำมันมวลสารเก่านะครับหลวงปู่พิมพ์ท่านนะครับรวบรวมมวลสารเก่าของหลวงปู่นายหลวงปู่สุขนะครับหลอมลงไปนะพี่นะผสมลงไปด้วยนะครับ สวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับ อ่าองค์นี้เนื้อผงน้ำมันนะครับปีลึกนะครับปีสี่หกนี้แบ่งให้นะครับองค์ละสองร้อยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์นางพญาแบบนี้นะครับไหว้ครูปีห้าศูนย์นะครับหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะ หลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับ สักครู่นะครับเป็นพิมพ์นางพญานะพี่นะ เป็นพิมพ์นางพญาซองเดิมเลยนะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะก็จะมีจิ้งจกนะพี่นะมีจิ้งจกมหาโชคแบบนี้นะครับจิ้งจกโชคลาภนะพี่นะหลวงปู่พิมพ์ปีห้าศูนย์พุทธอุด สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่นะ แล้วก็ต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ เหรียญเต่านะครับหลวงปู่พิมพ์นะพี่นะ มาพร้อมซองเดิมนะครับเหรียญเต่าหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะครับรุ่นนี้ครับ เหรียญเต่าหลวงปู่พิมพ์นะครับวัดพฤกษวรรณนะครับรุ่นนี้ครับสวยเลยนะพี่นะ เหรียญเต่าหลวงปู่พิมพ์จังหวัดพิจิตรนะครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญทรงเต่านะครับแล้วก็มีซองเดิมให้ด้วยนะครับ มีซองเดิมให้ด้วยครับ รุ่นนี้นะครับดีทางด้านเมตตามหานิยมนะครับพี่นะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเหรียญเต่ารุ่นหนึ่งเลยครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่นะซองเดิมครบนะครับหลวงปู่พิมพ์ท่านเสกสามไตรมาสนะครับสามเดือนนะพี่นะปีสี่หกนะครับ รายการต่อมาครับมาที่เหรียญนะครับ มาที่เหรียญนะครับพี่นะเก้าสังฆราชเก้ามหาราชเทพากรปีสองพันห้าร้อย สิบหกนะครับเหรียญทรงไข่แบบนี้นะพี่นะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชานะครับพี่นะ เอาไปเหรียญละสี่ร้อยนะครับ อ่าเหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับของดีราคาจับต้องได้นะครับ อ่าต่อมาเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับปีสามหกนะครับทันหลวงพ่อแพรเสกครับเหรียญนะครับรัชกาลที่ห้านะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับปีสามหกเหรียญรุ่นนี้ครับแท้ดูง่ายเลยนะครับจุดจ่ายตังค์คร่าวๆด้านหน้าเหรียญนะครับจุดที่หนึ่งเลยครับเราจะเห็นเป็นวงเดือนขึ้นนะครับอยู่บริเวณขอบเหรียญนะพี่นะวิ่งทั่วเลยนะครับวิ่งทั่วเลยนะพี่นะแล้วก็จุดที่สองนะครับเช่นอ่าเป็นวงเดือนเหมือนกันนะพี่นะข้างล่างของขอบนะครับขอบเหรียญครับด้านหลังพลิกมานะครับอ่าด้านหลังพลิกมานะพี่นะเหรียญคมชัดนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ครับอ่าเหรียญหลวงพ่อแพรรัชกาลที่ห้านะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้แบ่งให้สามร้อยนะครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยนะครับพี่นะ อ่ารายการต่อมาเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเหรียญรุ่นนี้ครับมหาชาตรีปีห้าเก้านะครับพระอาจารย์นดีนะครับ แล้วก็เกจิชื่อดังหลายคณาจารย์ร่วมเสกครับมาพร้อมซีลเดิมวัดนะครับ แบ่งให้ครับสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อรมดำนะครับหลวงปู่สุขยืนถือไม้เท้านะพี่นะ สวยเลยนะครับ อ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับวัตถุมงคลนะครับพี่นะเกจิชื่อดังเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ